สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับจาก A s t t e A ี t Channel นะครับคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกัน,นครับจะไปวิธีการเ,าเพิ่มในส่วนของบัญชีใช้งานในแอปเคชัน y o YouTube ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปเคชัน y o YouTube ที่มือถือกันนะครับ สำหรับวิธีการและขั้นตอนในการทําจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับก็เข้าไปในส่วนของแอปพลิชันยูทูบกันได้เลยครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับที่อยู่ด้านบนขวามือกันนะครับก็ให้เราทําการคลิกกันได้เลยนะครับหลังจากคลิกแล้วนะครับจะมีในส่วนของ ป๊อปอัพนะครับแสดงขึ้นมานะครับก็เกี่ยวกับการตั้งค่ากันนะครับหลังจากที่ป๊อปอัพแสดงขึ้นมาแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทําการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียนว่าเพิ่มบัญชีอื่นกันได้นะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะให้เรายืนยันในส่วนของตัวตนของเรากันนะครับในขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เราทําการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันได้เลยนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับหลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของการใส่รายละเอียดข้อมูลในส่วนของบัญชีใหม่ของเรากันนะครับโดยในขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่อีเมลของเรากันนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับใส่ส่วนของอีเมลกันได้เลยนะครับ หลังจากใส่ในส่วนของอ e ีเมลกันเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทําการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียนว่า,าถัดไปนะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างขวามือกันนะครับก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของการใส่รายละเอียดกันนะครับก็ให้เราทําการใส่ในส่วนของอรหัสผ่านบัญชี ให,ใหม่ของเรากันนะครับที่เราจะเพิ่มเข้าไปกันนะครับก็ทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่านกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสผ่านกันแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทําการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับที่เขียนว่าถัดไปด้านล่างขวามือกันนะครับหลังจากที่คลิกกันแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็จะไปในส่วนของรายละเอียดนะครับก็ให้เราทําการอ่านรายละเอียดเมื่อเราอ่านรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ให้คลิกไปที่ส่วนของอฉันยอมรับนะครับที่ด้านล่างขวามือกันนะครับหลังจากที่คลิกที่ส่วนของอฉันยอมรับกันแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะให้เราทําการใส่รายละเอียดในส่วนของอ,อีเมลอันใหม่เพิ่มเติมกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเบอร์โทรแผ่นที่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในขั้นตอนนี้ผมจะยังไม่ใส่นะครับก็จะเป็นส่วนของเลือกเป็นยังส่วนของการข้ามไปก่อนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะกลับมายังในหน้าของ YouTube กันนะครับเมื่อเราเอายังหน้าของ YouTube ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของบัญชี y o u t u b e นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งกันนะครับก็ทําการคลิกไปที่ส่วนการตั้งค่านะครับด้านบนขวามือกันนะครับเมื่อเราคลิกส่วนการตั้งค่ากันแล้วนะครับในส่วนของถัดมาจะมีส่วนของป๊อปอัพแสดงขึ้นมากันนะครับเมื่อในส่วนของอาการป๊อปอัพที่แสดงขึ้นมาใหม่ครั้งนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ บัญชีนะครับก็ได้ทาการก็ได้มีการเปลี่ยนไปเป็นบัญชีใหม่ที่เราได้พเพิ่มไปเมื่อสักครู่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสําหรับในคลิปนี้คลิปเร็นวิธีการเพิ่มบัญชีใช้งานในส่วนของแอปพลิชันยู u ูบนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ